Yeah. แล้วค่ะวันนี้พาสองแสบมาเล่นสกีกันค่ะครั้งแรกในซีซั่นฤดูกาลนี้ก็เพิ่งมากันนะคะเพราะว่าพ่อมาทํางานกลางคืนแล้วก็นอนกลางวันเวลามันก็ไม่ค่อยมีค่ะยูไม่ต้องนะครับคอันจะพาเอาอันนี้ให้หน่อยจี่โอ้จี่ที่โฟนนะเลสติปุ๊ Allez bébé, l'autre. Ouais. J'ai des cordes, en mm -hmm. ah, là, là. Ah. Hein Quoi, c'est trop oh, C'est trop, là. Oui, elle était quand Elle est là, Elle est où ah. <laughs> อันนี้เป็นเครื่องที่พมัดทำงานค่ะแต่อันนี้จะเป็นของร้านสกีที่ติดกันเนี่ยค่ะเนี่ยมันจะแบ่งกันตรงนี้แหละค่ะสองร้านเนาะแต่เครื่องที่พมัดขับก็คือแบบเดียวกันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นของทางเวสโอนาสกีรีสอร์ทนะคะของพมัดจะเป็นจงสกีรีสอร์ทอันนี้เป็นปัม๊มค่ะเป็นที่เติมน้ำมันเนาะถ้าของจงเนี่ยที่พมัดทำงานนี้มีอยู่ประมาณพันลิตรอะค่ะไว้เติมเครื่องในแต่ละคืนนี่พมัดขับเครื่องที่มันมีสลิงแบบนี้ค่ะทำตรงที่มันชันๆจะต้องเกี่ยวสลิงนะคะถ้าเครื่องที่ไม่มีสลิงแบบ อ,อันเครื่องนี้ก็ปรับลานธรรมดาค่ะลานที่ไม่ค่อยชันเห็นเด็กๆหัดสกีนี่แบบน่ารักมากเลยค่ะตก <laughs> <Yeah>. <laughs> non, tu veux des bâtons ou pas non, je <laughs> <laughs> Voilà, ça c'est the exercise of the day.

Ouch. Okay. Segundo ai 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 top, top. ยั yeah. งเร็วแข่บกำลังเพิ่มพลังอยู่ค่ะแม่กับเด็กๆก,ก็สกีไปหลายรอบแล้วค่ะกับพี่อม่าสกีไปประมาณ3ามสี่รอบแล้วแล้วคนรู้สึกว่าคนมันเริ่มต่อคิวนั่งแบบนั่งกระเช้าเยอะค่ะก็เลยอิ่มละพอแล้วค่ะเดี๋ยวให้พ่อมัดไปสกีกับพี่อม่าแล้วแม่ก็จะเล่นเออ มาลื่นนะคะนี่คะ่ะอัญญดาก็เพิ่มพลังอยู่เลยค่ะจีจี้เอาขนมที่ป้าป๋าให้มากินด้วยคะ่ะเป็นไรคะเป็นไรคะเย็นมือหรอแล้วถุงมืออัญญาอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่คะ่ะมาใส่ถุงมือก่อนนะมัดก็ไปเอารองเท้ามาให้แม่คะ่ะเปลี่ยนรองเท้าสก,กีออกแล้วคะ่ะเดินเพืนมาเนาะให้ป๊ะป๋าให้นะให้พ่อมาไปถ่ายวิวข้างบนให้ดูด้วยคะ่ะมันอะไกูไปเ <laughs> ดีย๋ยวให้ให้เดีย๋ <laughs> ดวยวคุณแคนเซมลอสเชียร์ก็ กมาสัสกีไวมากเลยค่ะเดี๋ยวก็กลับมาแป๊บๆไอ้พุทธแวไมโครอะไอ้ด้นนอกไม่รู้ว่าถุงมือยูกลอว์ยิ่งเพื่อนตั้นอุ้ยเอะเพนเอุ้ยยู c น r ดสปอ s p ะฮะ i ต c h r r สวัสดีถุงมือให้เข้ามาค่ะ oh m e r ่ i my เลิ e กาศทะเลหมอกยังอยู่ทั้งวันเลยค่ะทุกคนแม่ก็ให้พอมัดเขาไปเล่นกสกีกับเอ็มม่าเนาะแม่ก็อยู่กับัญญาดาค่ะเพราะว่าแม่รู้สึกว่าการใส่รองเท้าสกีนานๆมันค่อนข้างที่จะอึดอัดอะค่ะแม่ไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดภายในร่างกายอะก็เลยเไม่ค่อยถนัดสกีเท่าไหร่นั่นแหละค่ะโอ้ทะเลหมอกฝั่งนู้นสวยมากเลยค่ะหวังว่าพอมัดจะได้วิวสวยๆกลับมาให้ทุกคนดูนะคะ ดี๋ยวตอนนี้แม่ก็ขอพาไอ้เจะแสบไปเล่นม้าล่ากก่อนค่ะทุกคนวันนี้แดดออกสวยมากเลยค่ะ<อ>คนขาพ่อมัดเอากล้องไปแบตมันหมดก็เลยไม่ได้วิวมาฝากเลยคะ่ะเดี๋ยวพี่ม้าบอกว่าอยากไปสกีอีกอีกรอบคะ่ะพี่ม้าไปลานแดงได้แล้วคะ่ะต้องทับท uh ุกปุดพื้นนล้ื้นนิลมาเขาบอกว่าเล่นกับมาม่า

อันนี้ยังไม่มีใครมาลุยแม่ก็พาน้องอัญจดานลุยคนแรกเลยเพรร้านค้าหรือกระโจมอะไรที่เคยเปิดให้นั่งดื่มนั่งกินแซนด์วิชอะไรเงี้ยก็ปิดหมดเลยนะคะทุกคนใครจะมาเล่นสกีก็ต้องหอ่อข้าวห่อนะ้ำมากินเองค่ะ,ะวิวฝั่งนี้ก็สวยค่ะทุกคนหิมะข้างบนเขามันตกเยอะค่ะแล้วยอดเขานี่หิมะมันปกคลุมแทบจะไม่เห็นหินเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้เนาะสวยมากเลยค่ะ Fait des virages, hein? Prene. Tu me suis freine un peu, freine, freine. Vas-y, tu vas dans la route là, dans la route, et on va tout droit. Tu peux laisser aller les d'accord Tu freines un petit peu si tu trouves que ça va trop vite. Vas-y, tu veux que j'aille devant? Faut freiner, tu vas tout droit. Je veux pas des virages! Et boum boum! Hein? T'empêcher le cul! T'inquiète pas, j'ai tout filmé! Hein. Tu va te lever? Tu arrives? Prends mon bâton si tu veux! Voilà! Tu fais des virages Emma. C'est important de faire des virages. Si tu fais des virages, tu vas plus doucement. Comme, on, comme, comme papa il disait. Vas-y, tourne, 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 va là-bas. Voilà, comme ça, super. De l'autre côté maintenant, tu tournes. Voilà, continue, fais des virages. De l'autre côté, de l'autre côté. Il y plein de neige Qu'est-ce qui se passe Ouais. <coughs> Ton oui. ami, tu peux le faire. Ouais. Ton ami, tu peux le faire. Ouais. Ton ami, tu peux le <laughs> tu vas où Là-bas, là-bas. Voilà, tourne ici, d ici. Là, ici. Ici. Voilà. Ah non, tu parles devant, on va sur la base là où il y a le panneau rouge, tu vois avant là comme ça on va aux assiettes là bas d'accord tourne là bas voilà maintenant tu vas dans la route là comme ça tu laisses aller l'esquive et tu vas tout là bas non de l'autre côté de l'autre côté là bas oui Après, on prend les assiettes. <laughs> c'est pas trop la folle. Viens, on passe. Tu veux passer là-bas? Non, on passe ici, c'est bon. Viens, Emma. Tu me suis? พ่อมาดบอกว่าภูมิใจในตัวลูกมากสนุกไหมคะเหนื่อยไหมไม่เล่นก็ไปไปป๊อไปมันมา เราไปกินข้าวไปเป็นพิซซ่าเมฆหมอกเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนฝั่งนู้นจะเห็นแบบน่ะคะไล่ขึ้นมาแล้วค่ะ <c oughs> <c oughs>